ตำรวจไปจับกลุ่มชายไทยสองคนนะคะ เที่ยวตระเวนขับรถไป ตระเวนส่ง SMS ปลอม หลอกให้คนกดลิงก์แล้วก็ดูดเงินค่ะ นี่คือภาพที่ตำรวจไซเบอร์ไปจับกลุ่มตัวนายนิรันดร์อายุ ยี่สิบ ปี และนายกิติวราอายุ ยี่สิบสอง ปี โอ้อายุยังไม่มากทำไมเดินทางสายนี้ก็ไม่รู้นะ มันเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คือเขาก่อเหตุเนี่ยขับรถตระเวนส่ง SMS ปลอม อ้างเป็นหน่วยงานต่างๆ เป็นภาครัฐบ้างภาคเอกชนบ้างหลอกให้คนกดลิงก์เพื่อดูดเงินออกจากบัญชีธนาคาร พร้อมมีของกลางด้วยก็คืออุปกรณ์ส่งสัญญาณ สามารถส่งข้อความได้วันละ สองหมื่น ข้อความเลยนะคะ จากการสอบถามข้อมูลของตำรวจเนี่ยนายนิรันดร์เขายอมรับว่ามีคนจีนส่งอุปกรณ์มาให้ถึงบ้านเลยค่ะ
จีนส่งมาให้ผมครับ
ส่งมาให้ที่ไหน
ส่งให้ที่บ้านผมครับ
ส่งมาให้ที่บ้าน คนจีนนี่คือเป็นใครชื่ออะไรยังไงคนจีน
ใช่ ผมคือผมเขาแค่บอกว่าให้ส่งที่อยู่ให้เขาแต่เขาส่งเครื่องนี้มาให้
หมายถึงคนจีนนี่เราไปรู้จักกันยังไงนะ
คือตอนแรกเนี่ย คนคนที่ให้ทำงานน่ะผมไม่รู้จักเพื่อนผมมารู้จักเหมือนว่าผมเป็นคนกลาง
อืม อืม อืม
ทีเนี้ยพอมีปัญหากันน่ะเขาโดนไล่ออก
อืม
ปุ๊บทีเนี้ยเขากลายเป็นว่าเขาทำงานผมไม่ตรง ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครไม่เคยเจอหน้าเขาเขาทักเขาเขาเขามีเขามี contact เทเลแกรมผมก็ทักมาผมบอกว่าส่งที่อยู่ให้เขาเขาก็ส่งเครื่องมาให้
เนี่ย ของกูดูแบบให้ปากคำตำรวจดูฉะฉานนะ นายนิรันดร์ให้การอีกนะคะว่าได้ค่าจ้างจากชาวจีนวันละ สองพันห้าร้อย บาท ก่อนหน้านี้ตัวเขาเองเนี่ยเคยทำงานในเว็บพนันนะเขาบอกว่าไม่ใช่ call center ทำงานแค่ในเว็บพนันในเมืองปอยเปตแล้วท้าให้ตำรวจตรวจสอบประวัติด้วยนะ
ครับ
ส่วนที่มาทำงานตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่าเพื่อนของนายนิรันดร์เขามีปัญหาผู้ว่าจ้างก็เลยติดต่อให้นายนิรันดร์มาทำงานให้แทนก็ไม่ได้รู้จักกับผู้ว่าจ้างเป็นการส่วนตัวหรอก และจากข้อมูลของตำรวจยังทราบว่านายนิรันดร์ตระเวนก่อเหตุหลายพื้นที่ในกรุงเทพนะคะอย่างสาทรย่านพระรามสี่สุขุมวิทเพชรบุรีตัดใหม่ส่วนข้อมูลเรื่องของที่ว่าผู้ต้องหาเคยทำงานเว็บพนันในประเทศเพื่อนบ้านตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลตรวจสอบกันอยู่ค่ะ และก่อนหน้านั้นเองเนี่ยคุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเปิดเผยว่าคดีออนไลน์เนี่ยเฉลี่ยเกิดขึ้นวันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รายนะมีค่าเสียหายวันละ หนึ่งร้อย ล้านบาท เทียบกันเนี่ยมันสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะคะและจากการสืบสวนพบศูนย์กลางการกระทำความผิดอยู่ในพื้นที่ชายแดนและพื้นที่ชั้นในของประเทศกัมพูชารวมกว่า สามสิบแปด แห่งแต่เจ้าหน้าที่สามารถพัฒนาปรับปรุงระบบให้มีการอายัดเงินได้เร็วขึ้นค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ